อ๋อ จักรยานของจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งจะมีกิจกรรมนะครับ ก็จะขออนุญาตขมวดเอาเป็นรายการสุดท้ายนะครับ มาคลองมะขามเฒ่าแล้วก็กลับไปวัดทรงเสวย นะครับ อันนี้เมตรนะครับ กลับมายังเขื่อนริมหินนะครับ มีทั้งกลุ่มเอที่ได้นำเสนอท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการปั่นเสือภูเขาสามสิบกรกฎาคมถูกไหมฮะ
ก็คืออ่าจากในเรื่องของกิจกรรมโครงการนะคะ ก็คือต้นรัชกาลที่ห้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ศุขนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นการนะคะ ในส่วนของอ่าเส้นทางของเส้นทางแรกของวัดทรงเสวยนะตำบลหนองน้อยเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะคะปลัดอบต ของก็คือคณะอำนวยการเนี่ยนะคะ จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานประกอบไปด้วยผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทปลัดจังหวัดชัยนาทหัวในอำเภอชัยนาทในอำเภอวัดสิงห์ในอำเภอมโนรมนะคะ สถิติจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็มีเลขานุการก็คือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็ส่วนผู้ช่วย
ความเข้าใจกับกรรมการชุดย่อยอีกสองชุดนะครับ บวกชุดพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดกรกฎาคม นะครับ จะเป็นการ ดำเนินการอำนวยการด้านการจราจรตามข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
นักปั่นที่อยู่ในจังหวัดและใกล้เคียงแล้วก็จากต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆมันจะมีวันก่อนวันงานด้วยนะคะ ก็คือวันที่
นะครับเพราะกำหนดปล่อยตัว เจ็ดโมง เก้าไม่เกินยี่สิบอะไรก็ว่าไป นะครับ ไม่ฉะนั้นมาเนี่ยเกี่ยวพันกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในเส้นทาง นะครับ เราไม่มีการตามแยกตามอะไรนั่นซะมากกว่า นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยระหว่างทางการปั่นเนี่ยจะเป็น
มีน้ำดื่มมีผลไม้ไว้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะผ่านพลเทพ นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจ้าหน้าที่
อุบัติเหตุก็ดีหรือ ความไม่ไม่
ตามแยกก็ได้ประสานงานได้วางวางวางคนไว้เรียบร้อยตามแยกนะฮะมีทั้งตำรวจ
อ่าจุดนั้นน่ะเห็นมีก่อสร้างอยู่จุดหนึ่งคัน
เชิญครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับผมปลัดเทศบาลตำบล ครับที่ที่ผมดูตามคำสั่งนะครับ แต่การการที่ปั่นเนี่ยปั่น
ทีนี้แหละที่มีบางแยกที่ท่านรองผู้กำกับวสิงห์ว่า เออตรงถนนที่จะต้องไปบรรจบ
ปั่นคณะนี้ก็คือปั่นเพื่อ ออกกำลังกายนะครับ ปั่นเพื่อเปิดท่านจะสำรวจวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ พอดีผมไปเข้าเฝ้าอยู่
ตำบลวัดสิงห์นะคะ
ครับ
เรื่องพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่
ตำรวจครับ ท่านอึดอัดใจอะไรไหม ลองพูดได้เต็มที่เลยนะครับ
นะครับ ตลอดทั้งเส้นทางภายใน
ทางทีมสาธารณสุขครับ
แล้วก็เตรียมห้องฉุกเฉินไว้ไว้พร้อมครับ
ครับผมขอบคุณครับ มีพยาบาลหรือมีเจ้าที่รพสตที่ ปั่นแทรกไปในขบวน